สวัสดีครับท่านผู้ชม แม้ว่าจะมีนักวิเคราะห์หลายท่านออกมาให้ความคิดเห็นครับว่า ในสมัยประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ที่จะขึ้นมารับตำแหน่งในเดือนมกราคมที่จะถึงนี้ เขาจะพยายามลดต้นทุนการใช้จ่ายกับสงครามในยูเครนลง แต่ความเป็นจริง ไม่มีผู้นำสหรัฐอเมริกาคนไหนหรอกครับ ที่จะขึ้นชื่อว่าเป็นผู้นำสนับสนุนยูเครนให้แพ้สงคราม ซึ่งทรัมป์ก็น่าจะเป็นเช่นนั้นเหมือนกัน โดยแม้ว่าประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินจะมาแสดงความยินดีกับทรัมป์โดยกล่าวว่า จะเป็นการเริ่มต้นถึงการฟื้นความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองประเทศ และยกย่องความกล้าหาญของทรัมป์เมื่อถูกลอบสังหาร แต่ดิมิทรีเปสคอฟโฆษกเครมลินกล่าวครับว่า ปูตินเปิดใจที่จะพูดคุยกับทรัมป์โดยตรง แต่ผู้นำรัสเซียจะไม่เป็นฝ่ายเริ่มก่อน ด้านเยฟเกนีโปปอฟ สมาชิกรัฐสภาดูมากล่าวว่า ข้อเสนอของทรัมป์ที่จะมีขึ้นเพื่อยุติสงครามในยูเครน จะไม่ส่งผลดีแก่รัสเซีย และทรัมป์จะตัดสินใจทำในสิ่งที่เพื่อประกาศว่าสหรัฐอเมริกานั้นยิ่งใหญ่กว่าใคร ไม่อ่อนปวกเปียกเหมือนยุคโจไบเดน เขากล่าวว่า ผมคิดว่าทรัมป์จะเสนอข้อตกลงที่ไม่เอื้ออำนวยต่อยูเครนให้กับรัสเซียก่อนเดือนมกราคม ซึ่งแน่นอนว่าเราจะปฏิเสธ โดนัลด์ทรัมป์จะยกมือขึ้น และประกาศแพ็กเกจความช่วยเหลือที่ไม่เคยมีมาก่อนสำหรับระบอบการปกครองของเซเลนสกี้ และยกเลิกข้อจำกัดทั้งหมดเกี่ยวกับขีปนาวุธ การกระทำนี้จะไม่เปลี่ยนแปลงอะไรทั้งนั้น แต่จะทำให้กระบวนการยุติข้อพิพาทล่าช้าออกไปสรรเสริญทหารรัสเซีย คำพูดดังกล่าวสอดคล้องครับกับคอนสแตนติน โคซาเซฟ รองประธานสภาสูงของสภาดูมากล่าวว่า ความคิดของนักวิเคราะห์ที่บ่งบอกว่า เมื่อทรัมป์จะชนะการเลือกตั้ง ทรัมป์จะยุติสงครามโดยการทูตอย่างรวดเร็ว เป็นสิ่งเพ้อฝันและเป็นไปไม่ได้ โดยมีข้อความครับว่าจะเป็นเรื่องไร้เดียงสาอย่างยิ่ง หากเชื่อว่าภายใต้การนำของทรัมป์สันติภาพในยูเครนจะเกิดขึ้นอย่างกระทันหัน ความขัดแย้งในยูเครนมีทางแก้ไขเพียงทางเดียวเท่านั้น นั่นคือชัยชนะของรัสเซีย ซึ่งสหรัฐอเมริกาไม่ต้องการภายใต้ประธานาธิบดีคนใด โดยคำพูดดังกล่าวก็สอดคล้องครับ กับอเล็กซานเดอร์ บี ดานินยุก ประธานศูนย์ปฏิรูปการป้องกันประเทศ และอดีตที่ปรึกษาพิเศษของหัวหน้าหน่วยข่าวกรองต่างประเทศของยูเครนกล่าวว่า ทรัมป์จะให้รัสเซียเข้าใจว่าสหรัฐอเมริกาจะยิ่งใหญ่ขึ้นอีกครั้ง และจะไม่ยอมทนต่อความพยายามใดๆ ที่จะทำลายระเบียบโลก ปูตินต้องสงบสติอารมณ์ลง หรือไม่เช่นนั้น ยูเครนจะต้องทำทุกอย่างเพื่อให้งานสำเร็จ ดานิยุกคาดการณ์ครับว่า ทรัมป์จะไม่ระมัดระวังเท่ากับโจไบเดน โดยเขาจะอนุญาตให้มีการยิงอาวุธพิสัยไกลเช่น ขีปนาวุธพิสัยสั้นแบบ ATACMS ที่ผลิตโดยสหรัฐอเมริกาลึกเข้าไปในดินแดนของรัสเซีย นั่นก็ประมาณครับว่า ด้วยความกล้าได้กล้าเสียของทรัมป์และการประกาศศักดาให้รัสเซียรู้ว่าสหรัฐไม่ได้เกรงกลัวต่อรัสเซีย ทรัมป์จะอนุญาตสิ่งที่โจไบเดนไม่เคยทำมาก่อนตลอดเกือบสามปีของสงคราม โดยกล่าวว่า หลังจากสงคราม สาม ปี เราไม่เห็นผลลัพธ์ที่น่าเกรงขาม กลยุทธ์ของสหรัฐอเมริกาควรได้รับการปรับเปลี่ยนให้เหมาะสมกับสถานการณ์ปัจจุบันในสนามรบ นอกจากนี้เขายังวิพากษ์วิจารณ์การเมืองของยูเครนจะเปลี่ยนไป เมื่อทรัมป์จะเข้ามาดำรงตำแหน่ง โดยจะมีการปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชันในยูเครนด้วย อย่างไรก็ตาม ประเด็นที่ว่าทรัมป์ต้องการลดค่าใช้จ่ายกับสงคราม ก็ถือเป็นนโยบายหลักของการหาเสียงของเขา ซึ่งถือเป็นประเด็นที่ซับซ้อน โดยทรัมป์พูดเสมอครับว่า การที่ชาติสมาชิกนาโต้จ่ายเงินจำนวนน้อยนิด หรือบางประเทศไม่จ่ายเงิน เพื่อระดมทุนค่าใช้จ่ายสำหรับการป้องกันดินแดนของนาโต้เป็นเรื่องที่ยอมรับไม่ได้ ทรัมป์กล่าวเมื่อต้นปีว่า หากเขาได้รับการเลือกตั้ง เขาอาจไม่ปฏิบัติตามหลักการของนาโต้ตามมาตราที่ ห้า ก็ได้ เนื่องจากหลายประเทศนาโต้ไม่ยอมลงขันส่งความช่วยเหลือเป็นเงินมาสมทบ เขากล่าวว่า นาโต้ล่มสลายไปแล้วจนกระทั่งผมมา ผมบอกว่าทุกคนจะต้องจ่ายเงิน พวกเขาบอกว่า ถ้าเราไม่จ่ายคุณจะยังปกป้องเราอยู่ไหม ผมตอบว่าไม่แน่นอน พวกเขาไม่เชื่อคำตอบนี้ ด้านเยนสโตนเทนเบิร์ก เลขาธิการนาโต้ในขณะนั้น ระบุในแถลงการว่า การโจมตีนาโต้ทุกครั้งจะต้องตอบโต้ด้วยความสามัคคีและเข้มแข็ง การเสนอแนะใดๆที่ว่าพันธมิตรจะไม่ปกป้องซึ่งกันและกันนั้น ถือเป็นการทำลายความมั่นคงของเราทั้งหมด รวมถึงสหรัฐอเมริกา ส่วนในปัจจุบันนั้นครับ มาร์ค รุต เลขาธิการของนาโต้คนใหม่ ได้ยกย่องทรัมป์ที่ผลักดันให้ชาติพันธมิตรนาโต้ใช้จ่ายด้านการป้องกันประเทศมากขึ้น โดยบอกว่าประธานาธิบดีคนใหม่ทรัมป์แสดงให้เห็นถึงความเป็นผู้นำที่แข็งแกร่งของสหรัฐอเมริกาตลอดวาระแรกในตำแหน่งของเขา ซึ่งถือเป็นวาระที่พลิกกระแสการใช้จ่ายด้านกลาโหมของยุโรป การแบ่งปันภาระข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกที่ดีขึ้น และเสริมศักยภาพของพันธมิตร ซึ่งคำพูดลักษณะนี้ถือเป็นคำพูดที่แอดมินเห็นด้วยครับ เพราะหากประเทศชาติสมาชิกนาโต้ไม่ยอมจ่ายค่าใช้จ่ายในการป้องกันดินแดนร่วมกัน ภาระค่าใช้จ่ายเหล่านั้นส่วนใหญ่ก็จะตกไปอยู่ที่สหรัฐอเมริกา ซึ่งมันไม่แฟร์เลย โดยการปะทุขึ้นของการรุกรานยูเครนของรัสเซียทำให้หลายชาติในยุโรปตื่นตัวและเพิ่มงบประมาณกลาโหมขึ้นอย่างต่ำ สองเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ซึ่งรุตกล่าวว่า เมื่อประธานาธิบดีคนใหม่ทรัมป์เข้ารับตำแหน่งอีกครั้งในวันที่ ยี่สิบ มกราคม เขาจะได้รับการต้อนรับด้วยพันธมิตรที่แข็งแกร่งขึ้นใหญ่ขึ้น และเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันมากขึ้น ปัจจุบันพันธมิตร สองในสาม ของนาโต้ใช้จ่ายอย่างน้อย สองเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ไปกับการป้องกันประเทศ และการผลิตอาวุธยุทโธปกรณ์ด้านการป้องกันประเทศ หากรัสเซียประสบความสำเร็จเอาชนะยูเครนได้ รัสเซียจะมีความกล้ามากขึ้นที่จะรุกรานชายแดนของเรา นั่นก็หมายถึงการเปลี่ยนประธานาธิบดีคนใหม่มาเป็นโดนัลด์ทรัมป์จะกระตุ้นให้นาโต้เพิ่มงบประมาณในการใช้จ่ายไปกับการซื้ออาวุธ ซึ่งอุตสาหกรรมการป้องกันประเทศต้องยอมรับครับว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งในการกระตุ้นเศรษฐกิจ โดยในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองสหรัฐอเมริกากลายเป็นคลังอาวุธของประชาธิปไตย โดยผลิตสินค้าทางทหารจำนวนมหาศาล ซึ่งทำให้ จี ดี พี จริงเพิ่มขึ้นถึง เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ช่วยให้สหรัฐอเมริกาหลุดพ้นจากภาวะเศรษฐกิจตกต่ำ ซึ่งแอดมินมองครับว่า ทรัมป์จะอาศัยสงครามในยูเครน ตะวันออกกลาง และอาจจะในอินโดแปซิฟิก มาเป็นผลประโยชน์ต่อสหรัฐอเมริกา อย่าลืมครับว่าทรัมป์คือพ่อค้านักลงทุนที่ประสบความสำเร็จ ทรัมป์คงไม่โง่ที่จะไปมอบดินแดนยูเครนให้กับรัสเซีย โดยที่สหรัฐอเมริกาลงทุนไปแล้วจำนวนมหาศาล ต้องมีอะไรกลับคืนมาบ้าง ด้านการหยุดยุติสงคราม มีรายงานครับว่า ผู้ที่ใกล้ชิดหรือที่ปรึกษาของทรัมป์มีแนวคิดที่จะยุติสงคราม โดยการให้ยูเครนสัญญาว่าจะไม่เข้าร่วมนาโต้เป็นเวลาอย่างน้อย ยี่สิบ ปี เพื่อแลกกับคำมั่นสัญญาของสหรัฐอเมริกาว่าจะส่งอาวุธให้กับยูเครนต่อไป เพื่อยับยั้งการโจมตีของรัสเซียได้ในอนาคต ซึ่งภายในข้อตกลงดังกล่าว ยูเครนทำไว้ว่าจะไม่เข้าร่วมนาโต้เป็นเวลา ยี่สิบ ปีนั้น จะมีการกำหนดพื้นที่ปลอดทหารจำนวนราว หนึ่งพันสามร้อย กิโลเมตร นั่นก็คือบริเวณแนวหน้าของยูเครนกับรัสเซียที่ปะทะกันในขณะนี้ โดยกองกำลังที่เข้าไปรักษาพื้นที่กันชนดังกล่าว จะไม่ใช่กองกำลังของ ยู เอ็น ซึ่งแนวคิดนี้แอดมินมองครับว่า ประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้จะไม่ยอมรับอย่างแน่นอน เนื่องจากพื้นที่กว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะถูกรัสเซียยึดครองโดยพฤตินัยเหมือนกับในไครเมีย และยูเครนคงจะไม่เชื่อคำพูดของสหรัฐอเมริกาอีกต่อไป ซึ่งก็มีรายงานครับว่า หากสหรัฐอเมริกาไม่ยอมส่งอาวุธให้กับยูเครน ชาติสมาชิกนาโต้ในยุโรปจะเพิ่มเงินสนับสนุนให้กับยูเครน รวมถึงอาจใช้เงินที่อายัดไว้ของรัสเซียจำนวนกว่า สามแสนล้านดอลลาร์สหรัฐ ทุ่มอาวุธให้กับยูเครนอย่างไม่มีข้อจำกัด และหากสิ่งนั้นเกิดขึ้น อาจเห็นการส่งความช่วยเหลือทั้งด้านอาวุธและกำลังพลจากชาติยุโรปในยูเครน เพราะชาติยุโรปก็ไม่ต้องการที่จะเสี่ยงตกเป็นเป้าหมายของรัสเซียเช่นกันครับท่านผู้ชม และนั่นก็คือข่าวสารและสาระ ที่นำมาฝากท่านผู้ชมครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดแชร์ด้วยครับ ขอบคุณครับ